คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันอาอาทิตย์นะครับที่แปด ตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับเมื่อวานแนวทางก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับให้เด่นอยู่ที่ศูนย์กับสองก็มาทั้งสามนอยนะครับสี่นอยเข้าสามนอยนะครับขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิรักที่มีความโชคดี สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดห้ากับเก้านะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับห้าก็จะมีศูนย์ ห้านะครับห้า หนึ่ง ห้า สามแล้วก็ห้า หกนะครับสำหรับเก้าก็จะมีศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สองแล้วก็เก้า ห้านะครับสามตัวเด่นก็จะมีศูนย์ ห้า เก้านะครับ สาม เก้า แปด สอง เก้า หนึ่ง แปด เก้า สอง สี่ ห้า หกนะครับสำหรับสามตัวเด่นนะครับ สำหรับเบิ้ลกันสี่คู่นะครับก็จะมีห้า ห้า หก เก้า เก้า แปด แปดนะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวด ประจำนะครับวันอาทิตย์นะครับที่แปดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ ให้แอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ